เย่หลันทางนี้ คุณหนูครับ เย่หลัน รบกวนแล้ว คุณช่วยเป็นธุระให้ฉันหน่อย จริงสิ นี่คือน้องชายน้องสาวของฉัน เสี่ยวชงและเหมิงเหมิง สวัสดีครับพี่เย่หลัน สวัสดีครับ1 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ คุณหนู คุณเรียกหาผมเหรอครับ เย่หลัน ตอนนี้คุณมีเวลาว่างไหม ฉันเกิดเรื่องขึ้นกับฉันทางนี้นิดหน่อย อยากจะขอให้คุณช่วย คุณหนูอยู่ที่ไหน ผมจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้ ตอนนี้พี่ชายของฉันคงรู้แล้วว่าเขาตกงาน ดังนั้นฉันต้องขอความช่วยเหลือจากเย่หลันโดยเฉพาะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ขอความช่วยเหลือไม่รู้จะพูดยังไงดี คุณหนูมีอะไรเปื้อนตรงนี้ ฮะ เรียบร้อยครับ ผมเช็ดมันออกแล้ว ขอบคุณนะ จริงสิ คุณหนูบอกทางโทรศัพท์ว่ามีเรื่องอะไรจะพบผมเหรอครับ เกือบลืมไปเลย เย่หลัน ฉันมีบางอย่างสำคัญมากอยากขอความช่วยเหลือจากคุณนะพี่ชายของฉันทำงานขนอิฐในบริษัท แต่เถ้าแก่ของพี่ชายฉันกดดันให้เขาไม่พูด ตอนนี้เขาต้องการกีดกันพี่ชายของฉัน แล้วเขายังบอกอีกว่าเขาจะทำให้พี่ชายของฉันตกงานให้ถึงที่สุดอะ เย่หลัน ฉันขอให้คุณช่วยเรื่องนี้หน่อยนะคะ ไม่มีปัญหาครับคุณหนู คุณต้องการให้ผมจัดการยังไงหรอครับ อืม เออ แฟนบอกเลิกเจ้านายไล่ออก ทำไมชีวิตของซูต้าหมิงช่างลำบากขนาดนี้ ต้าหมิง ฟ้าย่อมมีทางออกให้คนเราเสมอ นายอย่าเศร้าไปเลยนะ อีกอย่างนายก็ใช้โอกาสดีๆแบบนี้ หางานที่เหมาะสมกับนายทำไปเลยสิ ใช่ ต้าหมิง นายต้องโดดเด่นแน่นอน พวกพี่ยังรอฝากชีวิตกับนายนะ ต้าหมิงสู้ๆ พวกพี่ ต้าหมิง นายไม่เหมือนกับพวกเรา นายเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ นายเพิ่งจะอายุเท่าไหร่เอง ตอนนี้เป็นช่วงอายุที่นายจะทำแผนการอันยิ่งใหญ่อย่าเศร้าไปเลย ไม่มีแฟนแล้วก็ไปจีบ ไม่มีงานแล้วก็ไปหางาน มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่กัน ฟ้าย่อมมีทางออกให้คนเราเสมอ พี่ๆเพื่อนๆ รอผมก้าวหน้าแล้ว ผมจะมาพาพวกพี่ไปด้วยนะครับ ผู้คนมากมายเต็มไปหมด เงื่อนไขคือการศึกษาระดับปริญญาโทขึ้นไป เงื่อนไขคือการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป เงื่อนไขคือการศึกษาระดับประกาศนียบัตรขึ้นไป จบการศึกษาระดับประถมศึกษา ไม่เป็นไร คงจะต้องมีสักที่ที่ไม่มีเงื่อนไขด้านการศึกษาขนาดนั้นสิ ฮะ รับสมัครคนงานไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สวัสดีครับ ผมอยากสมัครงาน คุณคิดว่าผมมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขของบริษัทของคุณไหมครับ สวัสดีครับ คุณสามารถสมัครสำหรับตำแหน่งที่บริษัทต้องการได้ เร็วขนาดนี้เชียว ช่วงนี้อย่าพูดถึงการสมัครงานเลย ขนาดสมัครไปล้างจานก็ไม่มีใครต้องการผม ทำไมคนนี้ตอบรับอย่างง่ายดายนักล่ะ แต่ว่าก่อนที่คุณจะเข้าทำงาน ผมต้องบอกก่อนว่าเงินเดือนประจำของคุณคือ0หยวนนะครับ ฮะ เงินเดือนประจำคือ0คุณล้อผมเล่นเหรอ คุณเข้าใจผิดแล้ว ตอนนี้ตำแหน่งนี้ถือหุ้น 50% ของบริษัท ครึ่งหนึ่งของกำไรต่อเดือนคือรายได้ของคุณ คุณต้องการกี่คนคุณก็หาเองได้เลย ทุนเริ่มต้น10 ล้านหยวน ทำได้ไหม ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเซ็นสัญญาข้อตกลงตรงนี้เลย นี่มันงานอะไรเนี่ย นี่คือผู้บริหาร ใช่แล้ว ตำแหน่งที่คุณสมัครคือผู้บริหารของบริษัทรับเหมาก่อสร้างหมิงเลี่ยง ว้าว ดูสิ มีหนุ่มหล่อด้วย ฮะ ฮะ ซูต้าหมิงเหรอ นั่นคือซูต้าหมิงเหรอ ทำไมเขาไม่ไปแบกอิฐที่ไซต์ก่อสร้างล่ะ มาใส่สูทและรองเท้าหนังได้ยังไงกัน ไม่สิ ฉันขอดูซิว่าเขาจะไปทำอะไรกันแน่ ไม่เจอกันหลายวันเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย นี่ซูต้าหมิง นี่กำลังจะไปไหนนะ ฮะ ทำไมไปบริษัทรับเหมาก่อสร้างหมิงเลี่ยงล่ะ ไม่ไปขายแรงงานแบกอิฐที่ไซต์ก่อสร้าง แต่มาบริษัทใหญ่โตทำไมกัน หรือเจอเจ้านายดีๆแล้ว เปลี่ยนที่ทำงานแล้วเหรอ ฮะ ผู้บริหารการก่อสร้างซูต้าหมิง ซูต้าหมิงขึ้นเป็นผู้บริหารแล้ว ไม่แปลกใจที่ซูเฉิงเฉิงสามารถนั่งในที่ VIP ได้ ที่แท้เพราะซูต้าหมิงกำลังจะได้ดีเหรอ ไม่ได้การแล้ว ฉันจนกับเขามา2 ปีแล้ว ไม่สามารถทิ้งเขาไปในตอนที่เขากำลังจะได้ดี เชิญ ท่านประธานลู่มีคนมาขอพบค่ะ ประธานลู่คุณผู้หญิงท่านนี้บอกว่ามีเรื่องอยากพบกับคุณค่ะ แรบบิทเหรอ ต้าหมิง ต้าหมิง ฮะ แรบบิทเธอ ต้าหมิงฉันขอโทษ ฉันหลงผิดไปแล้ว แต่ก็อดไม่ได้ที่จะ อย่าพูดจาแบบนี้ไปเลย ไม่ดีกับผู้หญิงอย่างเธอ ในเมื่อเลิกกันแล้ว พวกเราไม่ควรติดต่อกันอีกนะ ฉันรู้นายไม่มีวันยกโทษให้ฉัน และฉันก็ไม่ขอให้นายยกโทษให้ฉันด้วย แต่นายเอาอันนี้ไปก่อนนะ นี่ไม่ใช่เหรอ นี่คือเงินออมทั้งหมดของฉันแล้ว นายรีบไปโรงพยาบาลเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่เถอะ ฉันขอโทษต้าหมิง รบกวนนายแล้ว ลาก่อน แรบบิทก่อนจากไปเธอบอกว่า ทำไมเธอถึงยืนการที่จะเลิกรากับฉันตั้งแต่แรก บอกฉันได้ไหม ฮะ เพราะฉันรู้ว่านายต้องการเงิน ฉันกลัวว่านายจะเกลียดที่ฉันไปกินข้าวกับคนอื่นเพื่อหาเงิน ฉันก็เลยคิดที่จะบอกเลิกก่อน เธอว่ายังไงนะ เธอ เพื่อที่เธอจะจ่ายค่ารักษาให้แม่ หรือโกหกฉันไปกินข้าวกับคนอื่นเหรอ ใช่แล้ว ฉันรู้ว่านายร้อนรน เพราะเงิน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันตัดสินใจหลอกนาย ฉันแค่อยากจะช่วยนายนะ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันขอโทษแรบบิท ฉันเข้าใจเธอผิด เป็นความผิดของฉันทั้งหมด เธอรักฉันมากขนาดนั้น แต่ฉันไม่เชื่อใจเธอ ฉันเป็นคนรักที่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย ต้าหมิง ต้าหมิง แรบบิท เธอวางใจเถอะ หลังจากนี้ฉันจะดีกับเธออย่างแน่นอน ฉันจะไม่ทำให้เธอรู้สึกน้อยใจอีกแล้วแน่นอน โง่ต้าหมิง แค่คำพูดไม่กี่คำก็สามารถหลอกเขาได้ โง่อะไรขนาดนี้เนี่ย อย่างไรก็ตามแม้ว่าซูต้าหมิงจะไม่มีอะไรดี แต่สิ่งเดียวที่ดีคือเขารักฉันจริงๆ แกรกพี่อาหารมาส่งแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันเถอะค่ะ อะพี่แรบบิทเหรอ เอ๊ะ เฉิงเฉิงเฉิงทำไมเธออยู่ที่นี่ด้วยล่ะ บริษัทของพี่ชายฉันเพิ่งเปิดใหม่ ฉันก็เลยมาช่วยแต่ว่า พี่มาทำอะไร ไม่ใช่ว่าเลิกกับพี่ฉันแล้วเหรอ ต้าหมิง เฉิงเฉิง ก่อนหน้านี้พี่กับแรบบิทเข้าใจผิดกันบางเรื่อง ไม่ได้เลิกกัน ตอนนี้คืนดีกันแล้วล่ะ ฮะ ซูเฉิงเฉิง ฉันคว้าพี่เธอมาได้แล้ว เธอพูดอะไรไปก็เปลี่ยนความคิดของพี่ชายเธอไม่ได้หรอก เออ จริงสิ แรบบิทบัตรนี้ เธอเอากลับไปเถอะ ฉันยังไม่ต้องการเงินของเธอ เออ จริงเหรอ ฉันไม่สนใจเรื่องเงินหรอก ถ้าหากต้องใช้ก็เอาไปใช้ก่อนได้เลยนะ ฮะ พี่พอดีค่ารักษาของแม่ครั้งที่แล้ว เป็นฉันที่ยืมเงินเพื่อนมาจ่าย ถึงจะเป็นเงินไม่มากแต่ก็คืนให้เพื่อนเท่าที่เราจะคืนได้ก่อนเถอะ พี่แรบบิทขอบใจพี่นะ ธุรกิจพี่ชายของฉันเพิ่งเริ่มต้น พี่ก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้พี่ชายของฉันอย่างรวดเร็วเลย พี่ดีกับพี่ชายฉันจริงๆ ฮะ เออ ใช่สิ การผ่าตัดครั้งหน้าของแม่ ต้องใช้เงินมากแน่ๆเลย งั้นแรบบิทเราพี่น้องขอยืมเงินก้อนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะคืนเงินให้เธอ เมื่อการชำระเงินของโครงการมาถึงนะ แต่ว่านั่นคือ ฮะ ทำไมเหรอ เออ พี่แรบบิทคงอยากบอกว่า ครอบครัวเดียวกันพูดอะไรเรื่องยืมไม่ยืม ไม่ต้องคืนหรอก พี่แรบบิทหมายถึงแบบนี้ใช่ไหมคะ อ๋อแรบบิทจริงจริงเหรอ เธอดีจังเลยนะ ฉันขอบคุณแทนแม่ด้วยนะ แน่นอนก็บ้าแล้ว เงินที่ฉันได้มาจากการรับของขวัญก็อยู่ในบัตรนั้นหมดเลยนะโอ๊ย แน่นอนสิ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่ สูเฉิงเฉิงฝากไว้ก่อนนะ วิสตาบาร์ เฮ้อจริงสินะ โลกของคนรวยพวกนี้ที่หลงใหลในเงินทองไม่เหมาะกับฉันจริงๆ แต่ว่ามาสัมผัสเป็นครั้งคราวบ้างก็ถือว่าไม่เลวเลย เฉิงเฉิงทางนี้ฉันอยู่ตรงนี้ โถเอ้ย ถือว่าฉันนัดเธอออกมาเที่ยวเล่นด้วยกันได้สักทีนะ รีบไปกันเถอะ เจียงตงรอพวกเราอยู่ตรงนั้นนะเจียงตงผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งที่แล้วน่ะเหรอ ใช่แล้ว เทพบุตรของฉัน มากับเพื่อนๆด้วย เธอดูสิว่ามีใครที่พอจะสบตาเข้ากับเธอได้บ้างนะ แรบบิทเฉิงเฉิงยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้ามานั่งสิ ตงตง ว่าแล้วเชียว เฉินซีทำเพื่อให้ตัวเองพอใจ แล้วลากฉันมาเป็นก้างขวางคอยายคนเห็นความรักจนลืมมิตรภาพอะ เธอก็คือเฉิงเฉิง ฉันได้ยินเฉินซีพูดถึงเธออยู่บ่อยๆนะ ดื่มอะไรหน่อยไหม ขอบคุณนะ ฉันดื่มได้หมดเลย งั้นลองนางพญาสีน้ำเงินดู รสชาติจะค่อนข้างอ่อน เหมาะสำหรับสาวๆนะ จริงสิ เจียงตง เพื่อนนายไม่มาเหรอ เพิ่งโทรไปถามนะ บอกว่าเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ฮะ เฮ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำพวกเขาก็มาแล้ว ฮะ หลินกัง เจ้าเหมยลี่ ซูเฉิงเฉิง เฉินซี พวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แฟนฉันชวนฉันมา ทำไมฉันจะมาไม่ได้ แฟนเหรอ เธอคือผู้หญิงที่เจียงตงชอบเหรอ อ้าว กังจือ เหมยลี่ พวกนายรู้จักกันเหรอ รู้จักเหรอฮะ ไม่ใช่รู้จักแค่ผิวเผินนะ ซูเฉิงเฉิงคนนี้ก็คือแฟนเก่าของกังจือ เอ๊ะ เจียงตง อย่าโทษฉันที่ไม่เตือนนายนะ ซูเฉิงเฉิงคนนี้นิสัยแย่มาก วันนี้นายให้เธอดื่ม นางพญาสีน้ำเงินระวังเธอจะตอแยนายล่ะ ยังไงเสียตอนนั้น กังจือให้ชานมหนึ่งแก้วกับซูเฉิงเฉิงก็ถูกเธอรบเร้าให้เป็นแฟนอยู่ได้ เจ้าเหมยลี่เป็นกิ๊กตามจีบแฟนคนอื่นแล้ว ยังเชิดหน้าชูคอได้ขนาดนี้ อายบ้างเถอะ เอ๊ะ เจ้าตัวยังไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เธอก็ปกป้องเสียเร็วเลย หรือว่าฉันพูดถูกอะอ้าวอย่าทะเลาะกันนะ เฉินซี ไม่ต้องสนใจเรื่องของเขาหรอก อย่าทำให้เจียงตงต้องลำบากนะ แต่ว่าเฉิงเฉิงที่แท้จริงอะ โอ้โห เฉินซี ตงจือจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเธอเลยนะ ที่พวกเราได้มาบาร์นี้ก็ต้องขอบคุณตงจือเลยนะ นางพญาสีน้ำเงินที่ชูสังแก้วละ300เลยนะ นี่ไม่ใช่บาร์ธรรมดาหรอกเหรอ ทำไมถึงแพงขนาดนี้ ธรรมดาเหรอ เธอไม่รู้จักเอาเสียเลยนะ นี่คือคลับส่วนตัวระดับไฮเอนด์ พวกเราไม่กี่คนมาดื่มที่นี่หนึ่งมื้อ อย่างน้อยก็เกินหมื่นแล้ว ถ้าไม่ใช่ตงจือแนะนำพวกเธอสองคน ไม่แน่ว่าอาจจะไม่ได้มา ฉินซีก็รักษาโอกาสเอาไว้เถอะ แค่แจกันที่อยู่ด้านหลังพวกเธอ แค่อันเดียวก็หลายหมื่นแล้ว ฮะ โห ในที่สุด ฉันก็มีโอกาสแก้แค้นแล้ว ซูเฉิงเฉิงเธอซวยแล้ว เอาละ ซูเฉิงเฉิงในเมื่อเป็นงานรวมเพื่อนก็ทำความรู้จักกันเอาไว้เถอะ ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอดีกว่านะ อะพื้นลื่นจัง เฉิงเฉิงฉันจะล้มแล้ว ฮะ ปึง แพร่ง ตึง ฮะ อะ ซูเฉิงเฉิง เธอทำแจกันราคาหลายหมื่นพังได้ยังไง เธอควรทำไงดีล่ะ ตรงนี้ยังมีกล้องวงจรปิด จะให้เธอวิ่งหนีไป ก็คงไม่ได้นะ เจ้าเหมยลี่ เธอช่วยแน่ใจหน่อยสิว่าเมื่อกี้ เธอเพิ่งล้ม ยังผลักให้เฉิงเฉิงโดนแจกันอะ โธ่ พูดแบบนี้ เธอก็ยอมรับว่ามันเป็นแจกันที่ซูเฉิงเฉิงแตะต้องนะ ยี่เจ้าเหมยลี่ เธอมันใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น วันนี้ฉันอยากจะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ ดูเหมือนว่าเจ้าเหมยลี่นี้จงใจทำให้ฉันชนแจกัน เขาต้องการจะทำอะไรกันแน่ อ๋อเฉินซี มีเวลามาด่าฉัน ทำไมไม่คิดหาวิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องค่าเสียหายยังไงดีล่ะ ตามที่เจ้าเหมยลี่พูดแจกันราคาหลายหมื่น เฉิงเฉิงลำบากมากกว่าจะจ่ายค่าเทอมได้ แล้วเขาจะชดใช้ค่าเสียหายได้ยังไง เจียงตงทำยังไงดี ช่วยเฉิงเฉิงหน่อยได้ไหมคะ เออ เธอไม่ต้องร้องไห้ นี่มันไม่งั้นก็ฉัน ตงจือนะแจกันนี่ราคาขั้นต่ำก็คงหลายหมื่นนะ ถ้าพ่อนายรู้ มันจะไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ เนาะใช่แล้ว ถ้าฉันบอกให้พ่อรู้ว่าฉันใช้เงินหลายแสนในคืนเดียว ฉันแย่แน่ ขอโทษจริงๆนะฉันซี ฉันเอาตังมาหมื่นสองหมื่น แต่มันคงไม่มากพอนะ แต่จะทำยังไงดีล่ะ เอาละเอาละเห็นแก่ที่พวกเธอ ไม่เคยเห็นโลกกว้างอะนะ ช่างเถอะ เพื่อเห็นแก่เพื่อนร่วมชั้นของพวกเรา ค่าเสียหายนี้ฉันออกเอง ฮะ เจ้าเหมยลี่หาเงินมาจากไหนเยอะแยะ อ๋อ ฉันลืมบอกพวกเธอ ตอนนี้ลุงของฉันคือผู้จัดการของบาร์นี้ เขาจะช่วยฉันจัดการเรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งหมด เจ้าเหมยลี่ เธอจะใจดีช่วยเฉิงเฉิงหน่อยไหม ใจดีอะฉันไม่ช่วยเปล่าๆอย่างแน่นอน ซูเฉิงเฉิง เธอเองก็รู้ฉันเกลียดเธอขนาดไหน ถ้าอยากให้ฉันช่วยเธอ งั้นก็คุกเข่าให้ฉันสิ ก้มหัวขอโทษล่ะ เจ้าเหมยลี่จะทำเกินไปแล้วนะ เหมยลี่อย่าทำแบบนี้เลยพวกเธอ ก็เป็นเพื่อนกันนะ ตงจือ นี่คือเรื่องของผู้หญิง พวกเราผู้ชายอย่าเข้าไปยุ่งเลย พวกหล่อนเป็นเพื่อนกัน ถ้าปรับความเข้าใจผิดกันได้ ก็จะยังเป็นเพื่อนกันต่อไป อีกอย่างนี่ก็เป็นเงินหลายหมื่นหยวน ที่ไม่ใช่ก้มหัวโค้งคำนับ ขอโทษจะมาชดใช้ได้คุ้มชะมัด พวกนายสองคนนี่มันเป็นการรังแกกันชัดๆฮะ อย่าพูดแบบนี้สิ ฉันไม่ได้บีบให้เธอก้มหัวขอโทษฉันนะ ยังไง แต่เจกันดอกไม้ก็ไม่ใช่ฝีมือฉันทำตกแตกสักหน่อย เรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอ แจกันนี้ฉันเคยเห็นราคาขั้นต่ำปกติก็ประมาณไม่กี่หมื่นหยวน แต่ฉันดูลายที่แกะสลักบนแจกันนี้ไม่ใช่ลวดลายธรรมดา แจกันใบนี้ใช้เทคนิคและแกะสลักพิเศษ เป็นลายโคเวอร์สีแฉก นี่เป็นแจกันผลงานชั้นเลิศที่หลอมออกมาในปีนี้ หายากมากในท้องตลาดราคาต่ำสุดอย่างน้อยก็หลายแสนหยวน ตามที่เจ้าเหมยลี่พูด บาร์หรูระดับนี้คงไม่ใช้ของเลียนแบบ เพราะฉะนั้นแจกันที่มีราคาหลายแสนหยวนตกแตกไป ผู้จัดการบาร์ไม่มีทางที่จะหลอก ลอดหนีพ้นไปได้ นี่ซูเฉิงเฉิง เธอตัดสินใจได้หรือยัง ตอนนี้ฉันรู้สึกเสียดายแทนเธอนะ แต่ก็ก้มหัวขอโทษแลกกับเงินหมื่นกว่าหยวนนะ ได้สิ งั้นทำตามที่เธอพูดแล้วกัน ขอแค่คุณอาของเธอมาแก้ไขปัญหานี้ ให้เคลียร์ได้ฉันจะยอมก้มหัวให้เธอเลย ฮะ เฉิงเฉิง ฮะ เป็นยังไงล่ะ สุดท้ายยังไงเธอก็ต้องคุกเข่าก้มหัวให้ฉัน ได้ เธอเป็นคนพูดเองนะ รอคุณอาฉันมาจัดการเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเถอะ เธอจะต้องก้มหัวขอโทษฉันแน่ ฮัลโหลคุณอาคะ เพื่อนหนูอยู่ที่บาร์คุณอาเกิดปัญหานิดหน่อย อยากขอร้องคุณอามาช่วยดูหน่อยค่ะ เหมยลี่เกิดอะไรขึ้น อาของเจ้าเหมยลี่ เจ้าเฉิงกง คุณอามาแล้ว เพื่อนของฉัน และฉันบังเอิญทำแจกันแตก ช่วยฉันจัดการให้ฉันหน่อยนะคะ แจกันแตกหรือ ทำไมไม่ระวัง เธอรู้ไหมว่าของในบาร์นี้แพงมาก ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้แจกันมันแตกนะ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่เงิน2-3 หมื่นหยวนหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่มัน เหมยลี่ พวกเธอทำแจกันนี้แตกใช่ไหม ใช่ มันไม่คุ้มกับจำนวนเงินที่ฉันต้องจ่าย ฉันก็เลยขอความช่วยเหลือจากคุณอา คุณเป็นผู้จัดการโรงแรม และแจกันใบนี้ก็แค่แจกันธรรมดา ไม่คุ้มที่จะจ่ายหรอ เหมยลี่ ฉันเป็นอาของเธอ แต่ฉันไม่มีความสามารถที่จะช่วยจัดการกับแจกันนี้ ฮะ อะไรกันคะคุณอา ทำไมคุณถึงโกรธฉัน แจกันใบนี้มีค่าถึง10,000 หยวนเลยเหรอ 10,000 หยวนนี่คือของเก่าจาก Forest Cover มูลค่าเป็นแสนล้านหยวน จะให้ฉันแก้ยังไง แสนล้านหยวนเหรอ แจกันใบนี้แสนล้านหยวนเหรอ ดูเหมือนจะเป็นแบบที่ฉันเดาไว้ ไม่ต้องกังวล ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ และพวกเธอห้ามออกไปไหนทั้งนั้น แล้วแจกันนั้นมันแตกเพราะเธอ มันไม่ใช่เรื่องของฉัน เป็นเพราะเธออย่าไปสถานีตำรวจเลย เธอเป็นคนทำครับ แจกันนี้แตกเพราะเธอ คุณสองคนและยังอายมาก และคุณสองคนยังใส่ร้ายคนอื่น เห็นได้ชัดว่าเจ้าเหมยลี่หาเรื่องล้ม และสัมผัสเฉิงเฉิงโดยแจกัน จึงทำให้แจกันแตก อุบปากเสียงดังอะไรแบบนี้ ไปสถานีตำรวจและเจรจากัน อย่าได้คิดที่จะหนี ตอนนี้เราจะทำยังไงดี แจกันที่ก็แพงมาก เดิมทีแค่อยากจะอวด แต่ตอนนี้กลับขายหน้าแบบนี้นะ อังดงฉันควรทำยังไงดี ถ้าพ่อแม่ฉันรู้เรื่องนี้ พวกเขาต้องฆ่าฉันจริงแน่ เดิมทีฉันแค่อยากสอนบทเรียนให้เจ้าเหมยลี่ เรื่องแจกันมันไม่เป็นผลดีกับเฉิงซีและจิงดง จะให้พวกเขาเข้ามาพัวพันไม่ได้ ช่างมันเถอะฉันขี้เกียจจะสู้กับสุนัขคู่นี้ละ อย่าเรียกตำรวจ ฉันจะจ่ายค่าแจกันนี้เอง เฉิงเฉิง เธออย่าทำอะไรโง่ๆเลย ไม่เป็นไร ฉันมีวิธีจัดการ จริงเหรอ แจกันนี่ราคาเป็นเงินหลายแสนหยวน เธอมีวิธีจัดการแน่นะ ฮะ ซูเฉิงเฉิง เธอไม่มีเงินก็อย่ามาหลอกลวงเลย อย่ามาสร้างความลำบากให้ได้ไหม นั่นสิ ซูเฉิงเฉิง นี่ไม่ใช่แค่การที่เธอ ก้มหัวคำนับขอร้องไม่กี่ครั้ง ก็จะเคลียร์จัดการแก้ปัญหาได้ อย่ามาสร้างปัญหาเลย หลินกัง หลังจากที่เราเลิกกัน ฉันเคยโกรธแค้นนายนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ว่านายจะพูดอะไร ฉันก็ไม่แค้นนายละ เพราะว่าตอนนี้ในสายตาฉัน พวกเธอมันน่าขันนัก นี่ยายาจก เมื่อไรจะเลิกแกล้งหลอกลวงสักที ผู้จัดการคะ รบกวนพาฉันไปหาเจ้าของร้านทีค่ะ แจกันดอกไม้นี้ฉันจะขอชดใช้ให้เขาเอง คุณแน่ใจนะ นี่ไม่ใช่การล้อเล่นแน่นะครับ ค่ะ ฉันแน่ใจ คุณพาฉันไปเถอะค่ะ ผมขอเตือนคุณไว้สักนิด นิสัยของเจ้านายผมน่ะ เจ้านายผมเขาเป็นคนโหดร้ายมากนะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณพาฉันไปเถอะ ครับ งั้นกรุณาตามผมมาครับ ออฟฟิศผู้จัดการ เธอเองเหรอที่ทำแจกันฉันตกแตกอะ ค่ะ เป็นฉันเอง ดีมาก มีความกล้าหาญดีนี่ กรุณาเซ็นเอกสารความร่วมมือนี้ซะสิ เอกสารความร่วมมืออะไรกัน นี่เอกสารความร่วมมือการชดใช้ค่าเสียหายใช่ไหมนะ ฮะ สัญญาซื้อขายตัว ผู้ทำสัญญามีความยินยอมขายตัวเป็นทาสให้กับนายท่าน ด้วยความเต็มใจเป็นระยะเวลา10 ปี จนกระทั่งเสียชีวิต จะไม่มีการเสียใจและผิดคำพูด นายหน้าจะจ่ายให้คืนละ500หยวน หนังสือสัญญานี้มีผลบังคับใช้ทันที ถ้าหากผิดสัญญา บุคคลค้ำประกันคนที่สามจะทำการเอาชีวิตผู้ทำสัญญา ไม่ต้องห่วง เธอสวยขนาดนี้ ถ้าทำงานดีก็จะมีทิปรายได้เข้ามาไม่น้อยเลยนะ